กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้พบกับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจนะผม <laughs> นี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมที่ร้านสนุกคานะครับผม นะครับวันนี้ชายพีมีนะครับผมเรื่องด่วนจีเลยครับผมนะมาแจ้งนะครับผมนะครับคันนี้เป็น Honda HR-V นะครับผมลูกค้า 1.8 ตัว RS นะครับผมโฉมรุ่นปี 2018 นะครับลูกค้า HR-V คันนี้สวยมากๆครับผมลูกค้า นะครับจากราคานะครับผม 729,000 นะครับผมลูกค้าฟังดีๆนะครับจากราคา 729,000 นะครับผมวันนี้ปรับลดราคาให้ 100,000 บาทครับลูกค้า นะครับเรื่องด่วนเลยนะครับผมปรับลดราคาให้ 100,000 บาทนะครับผมตอนนี้ตั้งขายเพียงนะครับผม 629,000 เท่านั้นเลขไมล์ 110,000 โลนะครับผม HR-V หลังคาซันรูฟนะครับผมนะตัว RS สวยๆเลยครับผมลูกค้าสีดำนะครับผมใครที่หาอยู่ดูอยู่นะครับผมนะครับผม รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะหรือว่ารีบนะครับผมนะรีบโทรมาก่อนได้เลยนะครับผมลูกค้านะครับจะปีใหม่แล้วครับผมนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับ นะครับไฟหน้าครับผมนี่ครับโฉม RS นะครับผมนะสวยๆเลยนะครับไฟหน้า LED นะครับผมนะลูกค้า ไฟสวยครับผมนะครับไฟ daylight ส่องสว่างตอนวันมีให้ครบหมดนะครับผม ลูกค้านะครับผมสวยๆเลยนะครับเลนไฟนะครับผมไม่มีร่องรอยนะครับผมนะลูกค้าไม่หมองไม่ขุ่นนะครับในส่วนของตัวหน้ากระจังโครเมียมนะครับผมนะลูกค้าตัวนี้เป็นโครเมียมรมดำนะครับผม สวยมากนะครับผม นี่หรูๆสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับผมนะ HR-V คันนี้นะครับผมใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนี่แวะมาดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับ สภาพดีครับผมร่องรอยไม่มีนะครับผมนะครับอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ สภาพโดยรวมสวยครับผม นี่ครับเลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผม นะครับไฟสวยครับสภาพดีไม่หมองไม่ขุ่นนะครับไม่มีรอยแตกรอยครูดเลยนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับดำเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับตัวนี้สีไม่ drop ไม่ด้านนะครับผมในส่วนตัวไฟตัดหมอกครับผมนี่ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับฝาครอบเป็นพลาสติกเป็นลายช่องรอเป็นรังผึ้งนะครับผมนะลูกค้าสภาพดีครับผมสีไม่ซีดนะครับ นี่ครับดูช่องลมกันชนหน้าครับผม นะครับดำๆใหม่ๆเลยนะครับผมนะไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผม สวยๆครับลดราคาให้ถึง 100,000 บาทเลยครับผมนะครับ ผมก็รอเวลานี้มานานแล้วครับผมลูกค้า <laughs> นะครับรอทางบริษัทปรับลดราคาลงให้นะครับผมนะลูกค้าจะได้เอามารีวิว มาแจ้งให้รับทราบนะครับ ไฟตัดหมอกฝั่งขวาครับผมนะครับสภาพสวยครับผม นะครับ นี่ไฟติดครบทุกดวงนะครับในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าครับผมลูกค้าตัวนี้นะครับ นี่ครับสภาพดีครับผม นะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับผมของแท้ติดรถนะครับผมตัวนี้ นี่ให้ดูสีที่ฝากระโปรงครับ นะครับสีดำเงาสวยครับผมลูกค้านะครับก่อนส่งมอบเราขัดเคลือบสีให้รอบนึงนะครับผม สวยเงาฉ่ำแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับผมรุ่นโฉมปี 2018 ครับผมนะเป็นตัว RS ด้วยนะครับผมนะลูกค้าออปชั่นครบๆเลยนะครับผมครับในส่วนตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับผม ดูครับ สภาพดีครับผมร่องรอยไม่มีนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับแนบชิดสนิทหมดเลยนะครับผม สวยๆครับนะครับมาดูล้อแม็กกันบ้างครับผม นี่นะครับผมนะล้อแม็ก5ก้านสวยๆเลยนะครับผมแม็ก RS ของแท้นะครับผมนะแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผมลูกค้า นะครับล้อแม็กสภาพดีครับผม นะครับร่องรอยนะครับผมแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับจับคู่กับยางโยโกฮาม่านะครับผมลูกค้า คันนี้ได้ยางปี 2020 นะครับผม นะครับรถปี 18 ยางปี 20 ครับผม นะครับดอกยางเหลือๆครับผมนะครับใช้งานได้นะครับผม นี่ครับให้ดูกระโหลกซุ้มล้อด้านในครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับตรงนี้ที่เห็นเดิมหมดเลยนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับพลาสติกซุ้มล้อดูครับผมไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผมหมุดยึดไม่มีสูญหายนะครับ นี่ครับมาดูรถจริงที่ร้านได้ครับผม นะครับในส่วนของตัวนะครับผมชายบันไดด้านข้างนะครับลูกค้า นี่สวยๆครับผมรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผมสีเงาฉ่ำสวยครับผมเส้นประตูคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่รอยบุบรอยยิ้มไม่มีเลยนะครับผม นะครับสวยมากนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับผมเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยว LED ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ครับให้ดูด้านข้างของตัวรถนะครับผม แจ่มมากครับ HR-V คันนี้ นะครับใครที่หารถทรงนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนะลูกค้า นะครับแวะมาดูคันนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับมือเปิดประตูโครเมียมครับผมมาพร้อมกับตัว smart key นะครับผมลูกค้า นะครับกดปุ่มเปิดรถได้เลยนะครับผมนะตัวนี้ มาให้ดูสภาพภายในห้องผู้โดยสารกันหน่อยครับ นี่ครับภายในคุมโทนสีดำนะครับผมนะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะครับผมแท้เดิมโรงงานเลยนะครับผมเบาะแบบนี้นะครับผมระบายความร้อนได้ดีนะครับผม นะครับนี่ สวยครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมปีกเบาะตะเข็บเบาะไม่แตกนะครับผมนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับผมเบาะสวยสะอาดครับไม่มีรอยยับรอยแตกเลยนะครับผม นี่นะครับเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผม นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม นี่ครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับผมนะครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับผมนะครับ cruise control มีให้ครับผมลูกค้าล็อกความเร็วนะครับผม นะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์ paddle shift ครับผมนะครับเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับพวงมาลัยสภาพสวยครับ นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยครับ นะครับเป็นระบบ push start นะครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยครับ กุญแจอยู่นี่ครับผมขออภัยครับ นี่ครับหน้าตารีโมทกุญแจนะครับผมนะลูกค้า นี่ดูครับ นี่นะครับผมนะลูกค้าเลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 114,402 กิโลนะครับนะลูกค้ารถปี 18 ไมล์ 110,000 นะครับผมนะครับสวยๆเลยนะครับเฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะเลยนะครับนะลูกค้าอยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอครับผมนะครับตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะครับผมนะลูกค้าใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผม นี่มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับผมภาพสวยคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปรับมุมกล้องได้หมดนะครับผมนะลูกค้า นะครับ ภาพสวยคมชัดนะครับผม นะครับ ในส่วนตัวแอร์ครับผม ตัวนี้เป็นแอร์สัมผัสนะครับผมนะลูกค้า หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับผมนะนี่นะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดครับผม นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับผม นะครับมาดูหัวเกียร์กันบ้างครับผมนะครับ ในส่วนตัวเกียร์นะครับผมนี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับนะหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับ แผงเกียร์สวยๆนะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับผมนะเบรกโฮมีให้ครบนะครับ มีที่วางแก้วน้ำครับผม2แก้วนะครับนะตรงนี้ นะครับผมนี่ใหญ่ๆเลยนะครับนะที่วางแก้วน้ำกว้างๆครับผม นี่ครับ สวยครับผมนะครับ สภาพดีนะครับ นี่ครับช่องแอร์คอนโซลหน้าดูครับผม นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีเลยนะครับผม นะครับ สวยมากนะครับรถไม่ช้ำนะครับผมนะสภาพดีนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใบสคบครับผม นี่ครับ Honda HR-V นะครับ 1.8 ตัว RS นะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นราคาเดิมนะครับ 729,000 นะครับผมปี 18 นะครับตอนนี้เราปรับราคาลดลงให้ 100,000 บาทนะครับเหลือราคา 629,000 เท่านั้นนะครับผมนะคุ้มมากๆครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานครับผมนะครับตัวนี้เป็นตัวซันรูฟนะครับนะลูกค้า นี่ครับ ตัวหลังคาซันรูฟนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับนะแจ่มๆเลยนะครับอันนี้ นี่เปิดผ้าม่านนะครับผม นะครับนี่เปิดหลังคาครับผม ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผมนะลูกค้าหลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม นะครับ นี่เวลาขับรถนะครับนะลูกค้าไปทะเลนะครับอยากจะบรรยากาศนะครับผมนี่เปิดหลังคาซันรูฟได้เลยนะครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมนะครับ HR-V คันนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับผมนะหลังคาซันรูฟนะครับซันรูฟนะครับผมนะลูกค้าเก็บบรรยากาศได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวนะครับผมกระจกมองหลังนะครับเป็นตัวตัดแสงออโต้นะครับแล้วตัวนี้ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผม นะครับ ระบบไฟครับผมฝ้าเพดานนะครับนี่ระบบไฟติดครบหมดนะครับ นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยนะครับผม นะครับเข้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้ครับผมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ HR-V คันนี้นะครับผมสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร092นะครับ783 6442นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผม นะครับฝ้าเพดานสะอาดสวยครับผมรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยครับ นี่ครับขอบยางกระดูกงูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับสวยครับสภาพใหม่ครับโครงสร้างหัวน็อตนะครับผมไม่แกะไม่ขยับนะครับผมบานพับแท้เดิมหมดนะครับ นี่ดูครับผมทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม สีเงาสวยนะครับผมนะตัวรถสภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูดูครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวดูด้านข้างของตัวรถนะครับผม นะครับลูกค้าที่หาอยู่นะครับผมนะ HR-V นะครับ นี่ครับ สวยมากครับคันนี้ นี่ให้ดูด้านหลังครับผมห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับผมนะลูกค้าแยกพับ 60 40 ได้นะครับผม นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมเอาเบาะขึ้นมาให้ดูครับ นี่ดูสภาพเบาะครับผม ใหม่กริปนะครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับผม นะครับไม่สกปรกไม่ช้ำนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับ ผมตัวนี้ยางปูพื้นพรมปูพื้นมีให้ครบทั้งหมดนะครับผม นะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าเลยนะครับผม นะครับดูฝ้าเพดานด้านหลังครับผม นี่ครับไม่สกปรกนะครับผมนะภายในคุมโทนสีดำนะครับผมทึบๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ถ่ายมุมไหนก็สวยครับผมนะครับรถสวยสภาพดีเกรด A นะครับผมนะครับรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับผมนะลูกค้า เช็คประวัติได้หมดเลยนะครับ ตัวรถนะครับ นี่คิ้วซุ้มล้อนะครับล้อแม็กหลังขวานะครับผมนี่ครับเป็นระบบดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับดูนะครับผม นะครับสภาพใหม่ๆครับผม นะครับซุ้มล้อหลังขวาสภาพเป็นไงครับ นี่ครับผมแจ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับ ผมนะลูกค้า จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ผมนะคลุมทั้งหมดนะครับ จะมองไม่เห็นโครงเหล็กด้านในนะครับ ผมนะลูกค้าตัวนี้ นะครับ ผม ดีด้วยครับนะแบบนี้นะครับ ผมนะลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมนะครับ ถือว่าเก็บเสียงได้ด้วยนะครับ ผมนะลูกค้า นี่ครับเลนไฟท้ายหลังขวาครับผมเป็นแบบรมดำนะครับผมนะลูกค้าตัวนี้ นะครับ ไฟเบรกเป็น LED นะครับ ผมไฟสวยครับผมสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยแตกรายงานนะครับ ผมใหม่ ๆเลยนะครับ นี่โลโก้ IS แดงครับผม iVTEC นะครับ กันชนหลังนะครับผมนะมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับผม นี่ดูเหลี่ยมสันฝาท้ายขอบกันชนนะครับผมรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับสภาพสวยครับ นี่ให้ดูคิ้วฝาท้ายครับผมเป็นโครเมียมรมดำนะครับผมนะตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ นี่เปิดให้ดูท้ายหน่อยครับผม นี่ด้านท้ายนะครับผมนะกว้างๆเลยนะครับ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับผม นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วสภาพสวยสะอาดมากๆนะครับผมในงบ 629,000 เท่านั้นนะครับผมได้รถ HR-V ตัว RS ไปใช้งานเลยนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับไม้องค์ไม้อัดก็สภาพดีหมดครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผมแม่แรงประแจถอดล้อมีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ เปิดดูด้านล่างหน่อยมีอะไรไหมครับนี่มีล้ออะไหล่ให้ด้วยครับผมนะลูกค้า นะครับโครงสร้างนะครับนะตัวถังนะครับ ผมด้านล่างพื้นยางอะไหล่นะครับ สภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับ ผม นี่นะครับ ผมลูกค้าดูรถไม่เป็นดูรถไม่ออกนะครับ ผมพาผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับ ผม นะครับ นี่ดูนะครับ ผมนะโครงสร้างนะครับ ขอบรางน้ำหลังคานะครับ ผม จุดเม็ดอาร์ครอยซีลทั้งหมดนี่เดิมนะครับ ผมนะลูกค้า นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ นี่สภาพเดิมแท้100%ครับผมรับประกันได้เลยนะครับ ออกรถที่สนุกคาด้วยรถสวยตรงปกเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นี่ครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับผม นี่ครับยางขอบฝาท้ายพลาสติกปิดแผงท้ายต่างๆทั้งหมดนะครับผมสวยใหม่เดิมสภาพดีนะครับโช้คฝาท้ายนะครับผมโช้คไม่เสียนะครับผมนะลูกค้าใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผม นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะครับสนใจนะครับผมรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผมนะลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านข้างตัวรถฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่ครับ สวยมากๆครับผมสีดำนะครับผม นะครับสีนี้ดุเลยนะครับ นี่ครับขอบนะครับผมรอยต่อของตัวกันชนนะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้านะครับเบ้าฝาถังน้ำมันดูครับผมเข้ารูปเข้ารอยทั้งหมดนะครับผมนะลูกค้า นี่ดูครับล้อแม็กหลังซ้ายครับผมสภาพเป็นไงครับ ดูครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมล้อแม็กสวยครับผมนะครับเดิมๆนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับผมใหม่หมดนะครับสภาพดีครับ นะครับนี่ดูบันไดด้านซ้ายครับผม นะครับไม่ดุ้งไม่อานะครับผมนะลูกค้า standard ตัวรถเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ เหลี่ยมสันประตูนะครับผมนะดูครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับผม นะครับ นี่ให้ดูด้านซ้ายกันบ้างครับ นี่ครับเบาะสวยๆเลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับเบาะสวยเบาะใหม่มากๆนะครับผมสภาพนะครับนางฟ้าเลยนะครับผมกิ๊บๆเลยนะครับวันนี้ แจ่มมากนะครับผม นี่ครับขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับผมไม่มีร่องรอยต่อของการทำสีนะครับผม นี่ครับแผงประตูครับผมสภาพใหม่ๆนะครับ เดิมทั้งคันครับผมคันนี้นะครับตัว S หลังคาซันรูฟนะครับผมนี่ให้ดูหลังคากันหน่อยครับ นี่ครับสภาพดีครับผมนะลูกค้าเดิมๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผมไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมนะครับลูกค้าได้ไปนะครับผมนะไม่ต้องแบบว่าขับไปซ่อมไปไม่ต้องเอารถเข้าอู่นะครับผมนะครับสภาพนี้ใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับผมนะลูกค้ารับประกันว่าไม่ได้ขับไปซ่อมไปแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ HR-V นะครับผม นี่ครับสภาพภายในของผู้โดยสารโดยรวมนะครับผม นะครับรถสวยใหม่สภาพดีมากนะครับ โครงสร้างหน้าซ้ายครับผมหัวน็อตนะครับผมไม่แกะไม่ขยับนะครับ นี่ดูเลยนะครับ ชัดๆนะครับผม แผ่นเพจครับ โมเดลรถนะครับผมเลขตัวถังนะครับผมเอาไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะครับ นี่แผงประตูด้านหน้าครับผม นะครับไม่มีรอยนะครับผมนะลูกค้าไม่ด่างนะครับผม คราบสกปรกไม่มีให้เห็นเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างด้านซ้ายครับผมลูกค้าจะมีกล้องนะครับผม นี่ครับเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมนะภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับผม นี่ครับสะดวกสบายในการขับขี่ครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ BRV คันนี้นะครับHR-V ครับผมขออภัยนะครับผม นะครับสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับผม add ไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชัยพีได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม นี่ครับดูสภาพห้องเครื่องรถปี 18 ไมล์ 100,000 นะครับผมนะลูกค้า สวยใหม่กริบเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับผม นะครับเครื่องยนต์ 1.8 นะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมนะลูกค้า แรงๆเลยนะครับ 1.8 คันนี้นะครับผม นะครับเชื้อเพลิงเบนซินครับผมลูกค้าไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผม นี่ครับมีรอยอาจารย์เจิมด้วยนะครับผม <laughs> นะครับขังแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับผม นี่ขับแล้วรวยครับผมนะครับรับประกันเลยนะครับคันนี้ ห้องเครื่องสวยใหม่ครับผมสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อกงหม้อกรองนะครับผมนะลูกค้าลูกใหญ่ๆแน่นๆนะครับผมนะสภาพห้องเครื่องใหม่กริบเลยนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับผมนะครับ ไฟดูตามแมวครับผม ไฟเต็มพร้อมใช้งานนะครับ ห้องเครื่องใหม่เอี่ยมสะอาดครับผมลูกค้าไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผมน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับผมรับประกัน 100%เลยนะครับตัวนี้ ชุดสายไฟนะครับรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับผม นะครับดูโครงสร้างนะครับ ผมเบ้าโช้คนะครับ ดูครับผมสภาพเดิมๆหมดนะครับผมจุดเป็นอาร์ครอยซีลทั้งหมดตรงนี้นะครับ รับประกันว่าเดิมแท้ 100%แน่นอนนะครับผม นี่ดูเลยครับผมหัวน็อตบานพับฝากระโปรงหน้านะครับผม ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมบานพับแท้เดิมทั้งหมดนะครับ ขายึดไฟหน้าครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผมนะลูกค้าไม่มีผ่านการรอยเชื่อมรอยต่อมานะครับ นี่พลาสติกปิดคานบนนะครับผมนะชุดคานหม้อน้ำนะครับผมตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีแน่นอนนะครับผม นี่ดูครับผม นะครับใหม่ทุกจุดดูครับผมน็อตหัวคงหัวเครื่องน็อตดูครับผมแผงข้างเครื่องทั้งหมดนี่นะครับ สภาพสวยจริงๆครับผมนะลูกค้ามาดูตัวรถจริงสวยตรงปกแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับผมนะลูกค้าว่าสวยถูกใจจริงๆครับผมนะคันนี้ นะครับ ดูเบ้าโช้คครับผม สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับผมนะตรวจเช็คประวัติได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับแผงจิ้งหรีดดูครับผมสภาพใหม่ๆดำๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้าของแท้ครับผมนะครับสภาพเดิมนะครับดูฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงหน้าครับผมสภาพแทบจะ 100% เลยนะครับผมหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับรถสวยสภาพดีครับผมนะครับรับประกันได้เลยคันนี้นะครับผม 90% ขึ้นนะครับผมนะลูกค้า RS คันนี้สวยๆครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะลดราคาให้ตั้ง 100,000 บาทนะครับผมนะลูกค้าไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับผมนะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับนะโอนจองจัดจบได้เลยนะครับผมหรือว่าใจร้อนนะครับผมลูกค้าโอนจองไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาดูตัวรถจริงนะครับผมนะครับถ้ามาโอนจองไว้มาดูตัวรถจริงไม่สวยไม่ถูกใจไม่ตรงปกนะครับผมนะไม่เหมือนที่ชายพีมันรีวิวเลยนะครับเราคืนมัดจำให้เลยลูกค้านะครับผมนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าลูกค้ามาดูตัวรถจริงแล้วต้องชอบแน่นอนครับผม 100% นะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมชายพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ